I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ โมเมซาลาห์นะครับยืนยันเขาต้องการประสบความสำเร็จกับทีมชาติเพราะมันคือความภาคภูมิใจสูงสุดในอาชีพการค้าแข่งของเขา โมเมซาลาห์นะครับสตาร์กองหน้าของลิเวอร์พูลที่ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงรับใช้ทีมชาติอียิปต์ในศึกฟุตบอลแอฟริกันคัพออฟเนชั่นที่ประเทศแคเมรูนณเวลานี้ ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าตัวของเขานั้นมีความหวังอย่างมากนะครับที่จะนำพาทีมชาติอียิปต์ของตัวเองนั้นก้าวไปสู่ความรุ่งโรจน์และคว้าแชมป์รายการนี้ให้ได้ในปีนี้พร้อมยืนว่าเป็นการคว้าแชมป์รายการนี้จะเป็นการตอกย้ำให้คนทั่วโลกเห็นว่าเขาคือนักเตะที่ดีที่สุดในโลกณเวลานี้ โดยทีมชาติอียิปต์ของโมซาลาห์นั้นนะครับสามารถเอาชนะทีมชาติไอวอรี่โคสต์จากการดวลจุดโทษ 5-4 ในค่ำคืนที่ผ่านมาและทำให้ทีมชาติอียิปต์ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายหรือรอบก่อนรองชนะเลิศได้เป็นผลสำเร็จนะครับ และตอนนี้ทีมชาติอียิปต์ก็ได้ถูกยกให้เป็นทีมเต็งแชมป์รายการนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และมีโอกาสสูงมากที่ทีมชาติอียิปต์จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศพบกับทีมชาติเซเนกัลที่มีซาดิโอมาเน่เพื่อนร่วมทีมของเขาที่ลิเวอร์พูลและหากเป็นเช่นนั้นจริงๆก็จะทำให้เกมการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศมีความน่าสนใจเป็นอย่างมากโดยกัปตันทีมฟาโรนะครับซาลาห์ก็ได้ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมจากการแข่งขันในนัดนี้ว่าตัวของเขานั้นกำลังได้รับแรงบันดาลใจจากการพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นครั้งแรกในรอบ 30 ปีเมื่อ 2 ฤดูกาลก่อนและตัวของเขานั้นก็อยากจะพาทีมชาติอียิปต์คว้าแชมป์รายการนี้บ้างนั่นเพราะตัวเขานั้นไม่เคยประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์ในนามทีมชาติเลยแม้แต่ครั้งเดียวและเขาก็อยากคว้าแชมป์แอฟริกันคัพออฟเนชั่นในปีนี้ให้ได้เพราะมันเป็นแชมป์ที่คนอียิปต์ทั้งประเทศเฝ้ารอคอยแน่นอนว่าผมเป็นนักฟุตบอลที่โลภมากและต้องการคว้าแชมป์ทุกรายการที่ลงเล่นและผมก็อยากได้รับชัยชนะสักหนึ่งรายการเป็นอย่างน้อยในนามทีมชาติอียิปต์คือประเทศที่ผมรักและผมภาคภูมิใจและเป็นสิ่งที่ผมรักมากที่สุดรองจากครอบครัวและการคว้าแชมป์ในนามทีมชาตินั้นเป็นสิ่งที่ผมภาคภูมิใจมากที่สุดในอาชีพการค้าแข่งของผม และผมจะพยายามทำมันให้สำเร็จให้ได้โมซาลาห์ให้สัมภาษณ์หลังพาลูกทีมเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายได้เป็นผลสำเร็จ ซัตตันยุหงด่างฟ้องฟีฟ่าถ้าเซเนกัลเข็นมาเน่ลงในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นต่อคริสตันนะครับคอลัมนิสต์ของเมลออนไลน์เชื่อว่าลิเวอร์พูลต้นสังกัดของซาดิโอมาเน่มีสิทธิ์ที่จะขวางผู้เล่นของตนเองลงเตะในนามทีมชาติในรอบการรองชนะเลิศแอฟริกันคัพออฟเนชั่นในวันอาทิตย์นี้เพราะต้องเข้ามารับการดูแลสมองที่กระทบกระเทือน โดยสมบูรณ์ก่อนนะครับ มาเน่เดี้ยงก่อนเกมรอบ 16 ทีมหลังจากเอาชนะทีมชาติแคปเวิร์ก 2-0 จากจังหวะกระแทกกับในด่านคู่แข่งจนตาเหลือกเลยนะฮะแม้ฝืนลงเล่นอยู่ในสนามต่อได้สัก 10 นาทีก็ต้องโดนเปลี่ยนตัวออกไปดูอาการต่อที่โรงพยาบาลจากนั้นก็อัปเดตอาการนะครับก็ปลอดภัยแล้วอย่างไรก็ตามในความคิดเห็นของซัตตันหากแพทย์วินิจฉัยว่า concussion นะครับก็ต้องพักแข้งอย่างน้อย 5-7 วันแล้วทดสอบว่าผ่านไหมว่าเหลืออาการอะไรหรือเปล่าแต่ถ้าหากฝืนลงสนามจะส่งผลเสียต่อชีวิตของมาเน่ดังนั้นจึงยุให้หงแดงจริงจังในการดูแลสวัสดิภาพของนักเตะตัวเองมาเน่วิ่งมาด้วยความเร็วจากนั้นก็ชนเข้าใส่กับผู้รักษาประตูของคู่แข่งจึงยั้งตัวไม่อยู่ โดยเอาใบหน้าไปวัดกับพื้นสนามผลทำให้เขาไม่สามารถยกศีรษะขึ้นได้แล้วนอนกองลงกับพื้นอดีตกองหน้าเชลซีแสดงความคิดเห็น ความจำเป็นสิ่งเดียวที่หลีกเลี่ยงข้อสงสัยว่านักเตะจะสมองกระทบกระเทือนนั่นคือเปลี่ยนตัวออกทว่าจากนั้นเขาก็ถูกช่วยพยุงตัวขึ้นมาทรงดีจนสตาฟโค้ชบอกว่าแกผ่านการตรวจ concussion ไปลุยต่อได้เลยไอ้ลูกชายโดยหลังจากฉลองประตูที่ทำได้ก็นั่งเช็คอาการจากนั้นก็เปลี่ยนออกด้วยเหตุผลสมองกระทบกระเทือนมันอาจเป็นทัศนคติที่เห็นแก่ตัวของทีมชาติเซเนกัลของสหพันธ์ฟุตบอลแอฟริกาของฟีฟ่าหรือใครก็ตามที่มีส่วนต่อสถานการณ์จากนี้หากเขายังถูกส่งแข่งในเกมวันอาทิตย์ ถ้ามาเน่มีส่วนลงสนามมันก็คือสิ่งที่พิสูจน์ว่าวงการฟุตบอลแคร์ผลการแข่งขันมากกว่าสวัสดิการของนักเตะและสวัสดิภาพมันจะเป็นบทพิสูจน์ที่แท้จริงของคนลูกหนังว่ามองอาการบาดเจ็บที่สมองอย่างไรน่าติดตามอย่างยิ่งทางด้านความเคลื่อนไหวจากฝั่งลิเวอร์พูลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจให้ทีมแพทย์ติดต่อทางสหพันธ์ฟุตบอลเซเนกัลเพื่อติดตามความคืบหน้าแล้วแต่ก็เชื่อได้ว่าจะรับมือดูแลซาดิโอมาเน่เป็นอย่างดีแต่ที่นี้นั้นนะครับซัตตันเสนอแนะว่าไม่ควรส่งมาเน่ลงเล่นเกมพบกับอิคิวโทเรียกินีในวันที่ 30 มกราคมเพื่อให้ฟื้นจากอาการบาดเจ็บที่หัวหรือศีรษะกระแทกโดยสมบูรณ์แบบเสียก่อน โรนัลดินโญ่ยกย่องความยอดเยี่ยมของฟานไดค์ โรนัลดินโญ่นะครับอดีตสตาร์ดังระดับตำนานของทีมชาติบราซิลก็ได้ออกมายกย่องความยอดเยี่ยมของเวอร์กิล ฟานไดค์กองหลังจอมแกร่งของลิเวอร์พูลหลังจบเกมที่หงแดงบุกไปชนะคริสตัลพาเลซได้ 3-1 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยฟานไดค์ทำประตูได้ด้วยจากลูกโหม่งของเขา โดยหลังเกมนี้ตำนานสำหรับบราซิลก็ได้ไปให้ความคิดเห็นในอินสตาแกรมของฟานไดค์คุณยอดเยี่ยมมากเล่นได้อย่างสง่างามและสั่งการในเกมรับได้อย่างชันฉลาดขอแสดงความยินดีด้วยโดยสำหรับโรนัลดินโญ่นั้นเคยคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกกับทีมชาติบราซิลและเคยผงาดคว้ารางวัลบัลลงดอร์สมัยที่ยังค้าแข้งอยู่กับบาร์เซโลนามาแล้วนะครับ สดแห้วอีกรอบเจอราร์ดอดคว้าแข้งลิเวอร์พูลหลังเจอกันคล็อปไร้แผนปล่อยตัวสตีเวนเจอราร์ดนะครับกุนซือแอสตันวิลล่าทีมดังแห่งแดนบุรีต้องซดแห้วอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับเมื่อชวดได้ตัวแข้งลิเวอร์พูลหลังจากที่เจอร์เก้นคล็อปเทรนเนอร์ของทีม ไร้แผนการปล่อยตัวนะครับ สตีเวนเจอราร์ดนะครับผู้จัดการทีมชาวอังกฤษของสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษต้องซดแห้วอีกแล้วเมื่อมีรายงานมาว่าพวกเขาพลาดหวังได้ตัวโจโกเมสประกันหลังของหงส์แดงลิเวอร์พูลทีมคู่แข่งร่วมลีกหลังจากที่เจอร์เก้นคล็อปเทรนเนอร์ชาวเยอรมันไร้แผนการปล่อยตัวออกจากทีมจากการรายงานของฟุตบอลอินไซเดอร์ เป็นที่เข้าใจกันว่าโจโกเมสต้องรอคอยโอกาสการลงสนามหลังจากที่เวอร์กิล ฟานไดค์และเจอมาติปกลับมาประจำการต่อเนื่องนอกจากนี้ยังมีอิบราฮิมาโกนาเต้ขวางทางเขาอยู่อีกด่านนั่นทำให้มีกระแสข่าวว่านักเตะอาจตัดสินใจย้ายทีมเพื่อไปหาโอกาสการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอโดยที่สตีเวนเจอราร์ดหวังดึงแข้งรายนี้ไปร่วมทีมและนักเตะก็ดูเหมือนที่จะสนใจเช่นเดียวกันแต่ทว่าล่าสุดครับสตีเวนเจอราร์ดต้องพลาดในการได้ตัวโจโกเมสแล้วมาร่วมทีมเนื่องจากเจอร์เก้นคล็อปไม่มีแผนปล่อยตัวแข้งรายนี้แต่อย่างใดแต่ทีมก็พร้อมปล่อยอีก2รายก็คือลีดวิลเลียมและนาธาเนียลฟิลิปมากกว่านะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 27 มกราคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
Lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the